สวัสดีค่ะ แบงกับกอบนะคะ วันนี้เราสองคนกำลังจะไปขายของกันนะคะ วันนี้ก็ออกเร็วมากนะคะ ก็คือจะบ่ายสองแล้ว <laughs> เผื่อไปถึงนู่นก็ประมาณบ่ายสองครึ่งพอดีจัดร้านอะไรเสร็จนะคะ ก็จะได้เตรียมของเร็ว เพราะว่าวันนี้เหมือนฝนจะตก วันนี้ก็จะรีบขายรีบเสร็จนะคะ ก็จะรีบกลับไปธาตุค่ะ ก็วันนี้เรามีนัดที่ธาตุพนมนะคะ เพราะว่ามีมีเอาเห็ดไปให้แม่ขายให้นะคะ แบงค์ได้เห็ดมา ก็จะเอาไปให้แม่ขายให้นะคะ เป็นค่าน้ำมันรถ <laughs> อันนี้ก็หน้าก็จะอ้วนๆบวมๆเพราะกินเยอะนะคะ อันนี้โชเฟอร์คนขับรถ ก็จะไปถึงจัดร้านเสร็จ วันนี้ก็จะขอให้ขายเฮงๆปังๆเหมือนทุกวันนะคะ ที่ผ่านมาขอให้หมดนะคะ วันนี้ อันนี้แบงก์ก็เอาของไปแค่เจ็ดสิบโลเหมือนเดิมนะคะ เอาไว้แบงก์มีเงินทุนเยอะๆนะคะ แบงก์ก็ค่อยๆทยอยลงทีเยอะๆนะคะ กระทะก็ตอนนี้ก็มีแค่ใบเดียวก่อนนะคะ เดี๋ยวมีเงินทุนเยอะๆแล้วก็เป็นกำไรเยอะๆก่อนนะคะ แบงก์ก็จะเอามาลงทุนนะคะ เพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเก็บออมอยู่นะคะ ทีละนิดทีละน้อยนะคะ พี่ๆคนไหนที่สนใจครีมแบงค์นะคะ ก็ยังสั่งได้เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้แบงค์ก็มีของพร้อมส่งตลอดเลยนะคะ ครีมแบงค์ก็ใช้อยู่นี่ค่ะ อันนี้ผิวจริงของแบงค์นะคะ ก็คือขาวจริงๆนะคะ ไม่โกหก <laughs> ไม่โม้แบงค์ไม่ใช่คนขาวแต่กำเนิดนะคะ แต่ว่าแบงค์เป็นคนดำแต่แบงค์ก็ดำมากๆอะค่ะดำมากแล้วก็แบงค์ก็เริ่มมาใช้ครีมใช้ไปเรื่อยๆขัดผิวด้วยใช้ครีมด้วยก็รักสวยรักงามอะค่ะ ก็อยากมีแฟนรักสวยรักงาม แล้วก็สภาพก็ขาวขึ้นกับการใช้ครีมตัวนี้นะคะ แบงค์ลองทุกครีมตั้งแต่ครีมลอกผิว ลอกผิวก็ไม่ขาวนะคะ ครีมพอกทำหมดเลยค่ะ จนตอนนี้ก็คือใช้ครีมแค่สโนว์ตัวเดียวนะคะ เป็นครีมบำรุงตัวเดียวที่แบงค์ใช้มานานมากเกือบปีอะค่ะ แต่มันก็ขาวสว่างแล้วก็ผิวแบงค์ก็คือใสไบรท์มากเลยนะคะ ยังไงก็
มันลิ้นเรา
ตอนนี้ก็ฝนตกแล้วนะคะ เริ่มลิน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 ปลอยปลอยนี่นะคะครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านวังยาง ตอนแรกพวกเราจะขายของที่บ้านวังยางกันนะคะ แต่ว่าไปดูตลาดแล้วมันไม่โอเค เหมือนมันจะขายไม่ได้เหมือนที่นาแก แล้วก็เลยอดทนเพื่อขับรถไปขายของที่นาแกกันนะคะ ยอมเดินทางไกลและได้เงิน มากกว่าอยู่กับที่นะคะ นี่ก็แค่จุดเริ่มต้นของพ่อแบงค์ขายของยังไม่ถึงเดือนเลยค่ะ
ไม่สิเลี้ยวไสอีนางนี่ เปิดไฟเลี้ยวตั้งแต่ทางโค้งแล้วเลี้ยวตลาด
ตลาดไหน ตลาดบางยางเหรอ
โอ้บอกว่านี่ตีไฟเลี้ยวตั้งแต่อยู่ทางโค้งพู้นหาก็มาเลี้ยวอยู่นี่โอ้ยงึดหลาย
นี่นะคะ ฝนก็ปล่อยๆ ไม่รู้ว่าที่นาแกฝนจะตกหนักไหมนะคะ ก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ